สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่กับรถ B-SUV หรือ Subcompact SUV จากค่าย TOYOTA นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ All New Toyota Yaris Cross ครับซึ่งเป็นการต่อยอดจาก ToyotaYaris นะครับซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยเดิมเนี่ยจะมี ToyotaYaris นะครับแล้วก็ ToyotaYaris a t i v ครับซึ่งเป็นรถในกลุ่มของ Hatchback แล้วก็ Sedan ครับอันนี้จะเป็นในกลุ่มของ SUV ซึ่งมีความสูงมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับความน่าสนใจของรถคันนี้คือมีทั้งหมด 3 รุ่นคือเริ่มตั้งแต่รุ่น Smart นะครับรุ่น Premium แล้วก็รุ่น Premium Luxury เนี่ยทั้งหมด 3 รุ่นจะเป็นขุมพลังแบบไฮบริดนะครับโดยมีเครื่องยนต์เนี่ย 1.5 ลิตรนะครับให้แรงม้ามาที่ 91 แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์นะแล้วก็ ในส่วนของแรงบิดอยู่ที่ 121 นิวตันเมตรนะครับขณะที่ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าที่เข้ามาเสริมเนี่ยก็ให้แรงม้าอยู่ที่ 80 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 141 นิวตันเมตรนะครับเมื่อทั้งสองส่วนทำงานร่วมกันเนี่ยให้แรงม้ามาที่ 111 แรงม้านะครับส่วนแรงบิดแน่นอนครับยึดจากเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็อยู่ที่ 141 นิวตันเมตรนะครับและวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง ToyotaYaris Cross คันนี้นะครับว่ามี 5 จุดเด่นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับและคนที่จะมาช่วยผมพูดในเรื่องนี้นะครับคุณระพีมาประสบจาก Carternative Thailand ครับ
สวัสดีครับพี่นกครับสวัสดีท่านผู้ชมครับครับ
สวัสดีครับคุณพีครับสวัสดีครับ สิ่งที่น่าสนใจของรถคันนี้เนี่ยอยากจะร่วมกันประมวลก็คือ
ครับ
5 จุดเด่นของรถคันนี้นะครับจุดแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือจุดเด่นของเขาคือความเป็น
ครับผม
TOYOTA
เขาเรียกความเชื่อมั่น <laughs> ความเชื่อถือ brand image เขาเนี่ยผมว่ามันเป็นที่รู้ของคนไทยว่าเชื่อมั่นได้ง่าย
ฮะ TOYOTA เบอร์หนึ่งของโลก TOYOTA เบอร์หนึ่งของประเทศไทยทั้งเรื่องของยอดขายทั้งเรื่องของ
ใช่ ใช่ครับ
brand image เรื่องของมูลค่าแบรนด์ต่างๆครับ
ครับ ใช่
ซึ่งนอกจากความเป็น brand image ของ TOYOTA แล้ว TOYOTA มีจุดแข็งอย่างคือเรื่องของ ความเป็นเจ้าของความเป็นผู้ผลิตรถไฮบริดที่มี
ครับ มาช้านานแล้วแหละหลายปีแล้วหลายสิบปีแล้ว
ประวัติต่อเนื่องมากว่า
ครับ
20 ปีนะครับ
ครับ
บ้านเราที่เห็นโดดเด่นก็คือในส่วนของ ToyotaYaris
Prius
Hybrid นะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยรถของ
ใช่
TOYOTA เกือบทุกรุ่น
ก็มี line-up ที่เป็นไฮบริดเข้ามาเสริมในส่วนนี้ด้วย
ใช่ครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยพอเป็น Toyota Yaris Cross Hybrid เนี่ยแน่นอนครับคุณไม่ต้องห่วงว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องของระบบไฮบริดเรื่องของการรับประกัน
Yaris Cross ครับ ค่อนข้างเชี่ยวชาญเอาง่ายๆนะครับ
เรื่องของการรับประกันเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเรื่องของอะไรต่างๆเขามี
ใช่ ครับ
การดูแลตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่านี่คือ
ครับ
TOYOTA นั่นเองครับ นั่นคือข้อที่ 1 ครับคุณผู้ชมครับ ขณะที่เรื่องที่2นะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือจุดเด่นของเขาคือเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งและออปชันต่างๆ
ครับ ครับ
ในแต่ละรุ่น ซึ่งถือว่าหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่เราพูดกันบอกว่าเขาเป็น best in class
ใช่คือหนึ่งผมว่าก่อนที่จะมาเป็นคันนี้เขาทำการบ้านมาค่อนข้างเยอะคู่แข่งมีอะไร
คู่แข่งของเขาเนี่ยสำหรับ ToyotaYaris Cross เนี่ยนะครับกลุ่มของ
ครับ
B-SUV เนี่ยมีตั้งแต่ NISSAN Kicks นะครับ MAZDA เนี่ยตั้งแต่
เยอะจริง
MAZDA 3 CX-3 ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ
3 CX-3 Hyundai Creta
อันนี้มายังไง แต่ก็มาจากเกาหลีก็ถือว่า
เกาหลี แบรนด์จีนก็ยังมีนะก็มี MG พี่นกมี 2รุ่นนะ
ฮะ ครับก็มี MG ZS
ZS ครับ
แล้วก็ MG HH นะครับซึ่ง
ตัว HS ซึ่งมิติมันใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ หมดยัง
ยังอันนี้คือตัวเรียกว่า คู่ฟัดโดยตรงก็คือ Honda WRV
Competitor โดยตรงเลยครับ HONDA ยังไม่หมดของ HONDA ก็ข้ามไปถึงตัว HONDA
ถ้าเทียบด้วยขนาดของ Dimension ตัวรถพี่นกเขาไปแตะได้ถึงตัว HRV เลยนะครับ
นั่นแหละคือ คู่แข่งของเขาเยอะมาก ดังนั้นออปชันของเขาในแต่ละรุ่นนะครับ ต้องถือว่าเขาต้องไปชนเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย
พยายามให้ cover ที่สุด
เพราะว่าเขามีตั้งแต่อย่างที่ผมบอกครับเขามี 3 รุ่นย่อยนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นคือ
ครับ
Smart
Smart
นะครับ รุ่นกลางพรีเมียมแล้วก็รุ่นท็อปคือพรีเมียมไฮบริด Luxury เนี่ยซึ่งถือว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยเขามีจุดดีจุดเด่นที่ไม่น้อยต่างกัน
Premium Luxury ครับ detail แตกต่างกัน
อย่างตัวเริ่มต้นของตัว Smart เนี่ยกระจังหน้าเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะ
แต่ว่าลายเหมือนกันแต่สีเนี่ยเขาเป็นสีดำธรรมดา
สีตรงนี้ ใช่ครับเป็นดำด้านนะครับ
ใช่
แล้วก็ เรื่องของออปชันต่างๆ
ขนาดล้อลายล้อแม็กก็จะมีความแตกต่างกันไป
ฮะ ตัว 2 ตัวเริ่มคือตัว
Smart
Smart กับพรีเมียมเนี่ยล้อแม็กขอบ
ขนาดเท่ากัน 17 แต่ว่าลายแตกต่างกัน
เท่ากัน 17 นิ้ว ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปคือตัว
Premium Luxury
พรีเมียม Luxury เนี่ยเป็นขอบ 18 นะครับก็ถ้าเทียบกับเพื่อนฝูงแล้วก็ถือว่าไม่น้อยหน้า
ใช่ครับ
ถือว่าเหนือกว่าด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ในเรื่องของระบบ safety เนี่ยนะครับตัว Smart เนี่ยเขาไม่มี Toyota Safety Sense
อ่าฮะ
ครับไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าไม่มีกล้องด้านหน้าแต่ถ้าขยับขึ้นมาในรุ่นกลางพรีเมียมเนี่ยเขาก็มีระบบ
ครับ ใส่มาหมดเลย
Toyota Safety Sense มาให้นะครับมีเตือนกันชนด้านหน้านะครับเตือนออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับ
อ่าฮะ เบรก ใช่ครับระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเตือนออกนอกเลนแล้วหน่วงกลับนะครับ
ใช่ Blind Spot
อ่าฮะ
นะครับ RTDA เตือนมุมอับสายตาขณะถอยหลังนะครับแต่รุ่นกลางไม่มีกล้องรอบคัน
ใช่ครับ อ่าฮะ
รุ่นท็อปเพิ่มกล้องรอบคันมาให้เพิ่มระบบวัดลมยางมาให้นะครับรุ่นท็อปมีหลังคา
ใช่ครับ อ่าฮะ
panoramic sunroof
อ่าฮะซึ่งแบ่งเป็น2โซนกัน
แล้วก็รุ่นกลางกับรุ่นท็อปก็จะมี roof rack มาให้ครับ
ครับผม ซึ่งตรงนี้นะถือว่าพอเทียบกับคู่แข่งแล้วม
ครับโอ้โหจัดเต็มเหมือนกันนะ
ันจัดเต็มนะครับสไตล์ TOYOTA คือเขาไม่ได้วางอยู่เฉยๆก็เอาอันนี้ใส่นี้ใส่เขาดูว่า
ครับ
คู่แข่งมีอะไร
ครับ
แล้วก็ตัวเองต้องมีอะไรบ้าง ตัวนี้เขามองว่ากลุ่มเป้าหมายของเขาคือกลุ่มผู้หญิงนะครับอายุอยู่สัก
ครับ
25-35 ปีนะครับแล้วก็มีอายุอยู่ มีรายได้อยู่สักประมาณ 50,000 บาท
50,000
ต่อเดือนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ต่อยอดจากตัว
ครับ
Yaris แล้วก็ Yaris ATV
ใช่แล้วก็เป็นรถที่เป็นคนที่ต้องการคุณลูกค้าที่ต้องการรถที่มีความอเนกประสงค์
ใช่ครับ
ใช้งานได้หลากหลายอ่ะ
ใช่ครับแต่ที่บอกว่าเรื่องของออปชันและรายละเอียดของเขาที่ใส่เข้ามาซึ่งเป็นจุดเด่นเนี่ยทั้ง
ครับ
3 รุ่นเนี่ยเขายังมีชุดแต่งอีกพี่ที
อ้าว
อย่างที่เรายืนอยู่เนี่ย
ไม่พอเหรอ นั่นแสดงว่ายังไม่มี GR
ยังไม่มีครับ GR
ถูกไหมยังไม่มี GR นะครับณตอนนี้
เนี่ย step ต่อไปตอนนี้เขามีชุดแต่ง2ชุดขายเลยนะครับ
เป็นทางเลือกให้ลูกค้าที่ต้องการชุดแต่งจากโรงงานนะครับ
ครับที่เรายืนอยู่เนี่ย ครับ เรายืนอยู่นี่ Modellista นะครับราคาชุดแต่งของเขาเนี่ย
ครับ ครับ
22,900 บาทนะครับซึ่งตรงนี้รวมแพ็คกับการผ่อนได้เลยนะ
อ๋อก็คือคิดราคาผ่อนรถเลยรวมกันเลย
อ่าฮะ Modellista มีอะไรบ้างนะครับ
ด้านหน้าเนี่ยพี่นกนี่หลักๆเลยเนี่ย
ด้านหน้าเนี่ยก็จริงๆก็คือสเกิร์ตรอบคัน
นี่เห็นไหมเนี่ยแล้วก็มีเพจด้วยนะ Modellista
สเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นหลักนะ
ครับ
แล้วก็อีกชุดหนึ่ง
เออร์เบิล
Urban Sport
ครับราคาก็จะถูกลงมา
ฮะ 15,200 บาทนะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกก็คือไปรวมกับการผ่อนได้เลยนะครับ
5,200 บาท ครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยที่สำคัญครับคุณภาพก็ดีแล้วก็เป็นเรียกว่ามีแบรนด์ของโรงงาน
ใช่ ชุดแต่งจากโรงงานนะครับไม่ต้องครับผมนั่นคือจุดที่2ที่เป็นจุดเด่นที่ผมอยากพูดถึงครับ
มั่นใจได้เลย ครับ ครับ
จุดที่ 3 ที่โดดเด่นของ ToyotaYaris Cross
ครับ
ก็คือภายในนะครับ ซึ่งเรื่องของความสะดวกสบายกว้างขวางนะครับ แล้วก็เรื่องของออปชันต่างๆ การดีไซน์ต่างๆเนี่ยผมถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับ
ครับ
เอาเรื่องของความสะดวกสบายกว้างขวางก่อนนะครับ การนั่งโดยสารด้านหน้าเนี่ย
เป็นไงครับพี่นก
เอาเรื่อง ของเบาะก่อนปรับ 8 ทิศทาง
โอ้ไฟฟ้า
ครับสำหรับรุ่นกลางแล้วก็รุ่น
ครับ
พรีเมียม luxury นะครับส่วนรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น
luxury ครับ
manual นะครับ
manual นะครับ
ของฝั่งนู้นเนี่ย
ก็ manual
manual ทั้งหมด
ทุกรุ่นย่อย
ครับผม
ครับแล้วก็ปรับเดินหน้าได้อะไรปกตินั่นแหละครับ
แต่ความสะดวกสบายเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับจะติดอยู่นิดนึงก็คือตรงคอนโซลกลางเนี่ยที่
พี่ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบคือมันมีขนาดใหญ่ ผมก็ไม่แน่ใจขาผมใหญ่หรืออะไรนะครับ ก็
ถ้าคนที่รูปร่างท้วมๆนะผมว่าแอบมีติดนะครับ
ขาติด ขาติดนะครับ แล้วก็ไม่ชอบอีกอย่างก็คือตรงนี้เนี่ยไม่รู้มีขึ้นมาทำไม
จะให้อธิบายว่าไงดีคือด้านในเนี่ยมันตกแต่งด้วยสีเงินซาตินแต่ฝั่งผมสิพี่พลาสติก
เออ ครับ ครับ
hard เลยล้วนๆเลย
แล้ว ถ้าขาเบียดเบียดเนี่ยมันเป็นรอยนะครับอาจจะต้องเอาหมอนมาวาง
เป็นรอยแน่นอน แล้วก็ ใช่แต่ว่ามันมีช่องอเนกประสงค์นะวางพวกมือถือกุญแจได้นะครับ
อ่าฮะ แต่เรื่องของออปชันเรื่องของการดีไซน์ต่างๆเนี่ยเขา
ครับ
ถือว่าออกแบบมาได้ดี เรื่องของเส้นสายสีฟ้าเนี่ยเรียกว่ามีทุกครบทุกรุ่นนะครับซึ่งสีฟ้าเนี่ยแสดงถึงความเป็น
ไฮบริด
ไฮบริดนะครับ
HEV นะครับ
มีทั้งเรื่องของด้ายสีฟ้า
ที่ตัวเบาะด้วย
ต่างๆที่ตัวเบาะทั้งคันนะครับ
นะครับ
แล้วก็ เบาะเนี่ยตัวรุ่นท็อป
มีการหุ้มด้วยหนังโคเล่โมดูเล่ก็คือเบาะเป็นวัสดุที่ไม่สะสมความร้อนระบายความร้อนได้ดีพูดง่ายๆนะครับ
ครับ ครับ ครับผมไม่สะดุ้งไม่สะดุ้ง
ใช่เพราะบ้านเราอย่างพี่นกบอกคือเป็นเมืองร้อนนะ
ครับ
อุณหภูมิมันสูงมาก
อ่าฮะ
นะครับพนักพิงผมชอบนะ ตัวของศีรษะเนี่ยมันจะแหลมเห็นปะดีไซน์เขาเนี่ยนะครับมันจะดูสปอร์ต
ครับ
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกนิดนึงก็คือในเรื่องของตัวสาย belt พี่นก
ครับ
ไม่มีตัวปรับระดับให้นะ
ปรับระดับใช่ไหม
ครับกลายเป็นว่าผู้ขับเนี่ยต้องปรับที่เบาะเองผู้โดยสารต้องปรับเองนะครับ
อ่าฮะ ครับผมก็ ตรงนี้ก็เป็นจุดบอดนิดนึงนะครับอาจจะเวอร์ชั่นต่อไปนะครับ
ครับ
จอ
มัลติมีเดีย
มัลติมีเดีย
10.1 1 10.1 ครับ
10.1 นิ้วนะครับ ก็ตรงนี้แสดงผลต่างๆเรื่องของ
ภาพบันเทิง
Android Auto Apple CarPlay ได้อยู่แล้วไร้สายด้วย Wireless ด้วย
ไร้สายนะไร้สายแล้วแล้วก็เนี่ยมันจะมีบอก detail ตัวรถเนี่ยอุณหภูมิน้ำนะครับแล้วก็ไฟในแบตเตอรี่เนี่ยมีบอกหมดเลยนะครับเป็นเหมือน
อ่าฮะ ครับ
land meter
ครับ
ค่อนข้างละเอียดแล้วก็เป็นจอที่แสดงภาพขณะที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังด้วย
อ่าฮะครับผม
นะครับมีมาให้ตัวนี้ลำโพง6ตัวแต่ว่าไม่ใช่เหมือนตัวท็อปอะที่เป็นลำโพงยี่ห้อ Pioneer
Pioneer อันนี้ 6 ตัวแต่ว่าเป็นลำโพงธรรมดาถ้าเป็นตัว
ครับ
premium luxury เนี่ยจะเป็นลำโพงคือ Pioneer นะครับซึ่งมีราคาสูงหน่อย
ครับ แอร์ก็เป็นแอร์ auto
อ่าฮะ
นะครับมีระบบกรอง PM 2.5 มาให้
ครับ
รุ่นกลางมี wireless charge หรือพี่นก
ไม่มีครับไม่มีรุ่นกลางไม่มีนะครับ
ไม่มี
wireless charge จะไปอยู่ที่ตัว
ท็อป
พรีเมียมนะครับแล้วก็จอแสดงผลตรงนี้ขนาด 7 นิ้วเนี่ยก็
TFT
TFT นะครับก็โอเคไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเป็นมาตรฐาน
เหมือนกับ ATIV เลยนะ
ใช่ครับ
คล้ายกันเลยนะครับพวงมาลัย3ก้านหุ้มหนัง
ครับผม ครับ
นะครับมีสวิตช์ multifunction ตรงนี้นะครับมีเนี่ยมีปรับในระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ฝั่งนี้ควบคุมเครื่องเสียงเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้หมด
อ่า ครับ EV Mode ก็มีนะครับตรงปุ่มตรงนี้นะครับควบคุม Park Sensor ก็มีนะครับแล้วก็
เปิดปิด traction control
เปิดปิด Traction Control ต่างๆมี
ก็อย่าไปยุ่งกับมัน เปิดไปอันตรายอันตรายนะครับ บังแดดเป็นไงพี่นก
บังแดดมีไฟ
นะครับอันนี้ก็คือรุ่นกลาง
มีไฟ ครับผมมีไฟ
นะ มีให้
ที่บังแดดให้แล้วก็วัสดุดูไม
ของแข็ง่
เลวนะโอเคเลยนะครับ ไฟ
จก
กระจก
มองหลัง
มองหลังเนี่ย
manual
ทั้งหมด เป็นแบบ manual นะครับคือเสียดายไม่ auto นะครับ
ไม่ auto นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบ safety นะในรุ่นกลางก็เพิ่มกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาให้
ครับ อ่า
safety เรื่องอะไร safety ในเรื่องที่เราเกิดอุบัติเหตุหรือว่า
อ่า
มีเหตุอุบัติเหตุเนี่ยกล้องตัวนี้ก็ใช้เป็นพยานให้เราได้
ครับ ใช่ครับแต่ถ้าเป็นตัว
นะครับ
premium luxury เนี่ย
มีด้านหลังด้วย
มีด้านหลังมีกล้องคู่เลยข้างหน้าทำงานจับภาพข้างหลังทำงานจับภาพแล้วก็
กล้องรอบคันต่างหาก
ใช่ครับก็เรียกว่าครบครันนะครับขณะที่พื้นที่นั่งด้านหลังแถว2เนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เรานั่งมาแล้วนะครับก็ถือว่าไม่อึดอัดมากมายนะคือผมตัวใหญ่เนี่ยก็
<laughs> นะครับ ครับ ครับ อ่า อ่า
legroom เหลือนิดหน่อยนะครับแต่
ครับ
headroom เนี่ย
แอบชิดนะ <laughs> แอบชิดของพี่นกอ่ะ
head ของผมแต่โอเคผมโอเคนะแต่ว่าของพี่พีนี่เหลือเลยเหลือเลย
ใช่แล้วก็แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยมันจะ คลายความอึดอัดด้วยซันรูฟที่มันเปิดไปแล้วมันจะดูกว้างแต่คันนี้มันจะตีบนิดนึง
อ๋อ อ่าฮะ ครับแล้วก็เบาะพับได้แบบ60-40 นะครับแล้วก็มีที่เท้าแขนนะครับซึ่ง
ครับ แผนกลางให้
สามารถไว้แก้ว
น้ำกดน้ำได้
ช่องไว้ของไว้แก้วน้ำเนี่ยรอบคันเนี่ยถือว่าโอเคมากๆ
โอ้เยอะนะเยอะนะ
คือเรานับเลยก็ได้ตรงกลางเนี่ย2นะครับไว้ได้ถึงขวดเลยเพราะลึกนะครับแล้วก็
อันนี้ 3อ่ะ
3นะครับเท่ากับว่า6 7 8ข้างหลัง 9 10 11 12 13 14
มัน โอ้เยอะเยอะเยอะ
10ก็เป็นจุดเด่นของ ToyotaYaris Cross ที่ทำให้เราพูดถึงว่านี่คือจุดที่ 3 สำหรับจุดเด่นของรถคันนี้ครับ
ครับ
ก็ก่อนเข้าสู่เรื่องที่ 4 นะ
ครับ
เรามาดูพื้นที่ท้ายรถกันก่อนนะ
รุ่นกลางไม่มีไฟฟ้านะ
รุ่นกลางไม่มีใช่ครับก็
ครับ
ด้านล่างในพื้นที่เก็บของเยอะมากนะครับ
ไหนดูได้ไหม
ดูเลยพื้นที่เก็บของเยอะมากนะครับเหมาะกับสุภาพสตรีนะไว้รองเท้าเนี่ย10 คู่เนี่ยวางลงไปได้สบายๆนะครับแล้วก็ มีชุดปะยางนะครับแล้วก็มีแผ่นปิดนะครับตรงนี้เนี่ย
แผ่นปิด แผ่นบางนะครับ
วัสดุดีนะครับนั่นคือความน่าโดดเด่นความโดดเด่นของเขานะครับส่วนจุดที่
ครับ
4 ที่เราอยากจะพูดถึงก็คือ สถานที่ผลิต
เสียงดังได้ไหม
ได้ครับได้แต่ว่าสถานที่ผลิตคือรถในกลุ่มเดียวกันเนี่ยหลายๆคันประกอบที่
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียนะครับดังนั้น
นะครับ
TOYOTA YarisCross เขาแสดงความชัดเจนเลยว่าของเขาประกอบเมืองไทยนะครับซึ่งการประกอบเมืองไทยแน่นอนครับวัสดุต่างๆการเก็บงานต่างๆอาจจะมี
ใช่ ใช่ ความละเอียดละออหน่อย
ความเหนือกว่าเขามั่นใจว่าเหนือกว่ากับการประกอบจากอินโดนีเซีย
ความเนียน นะครับ มันเป็นเรื่องความมั่นใจของลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
ครับว่าบ้านเราอะอะไรอยู่บ้านเราต่างๆเนี่ยมันถึงความเชื่อมั่นโดยตรงเลย
ใช่ครับคือถ้ามีปัญหาอะไรของอยู่ในบ้านเราสามารถแก้ไขได้สามารถเปลี่ยนอะไรได้ง่ายๆนะครับนั่นคือจุดที่เขาชูว่าจุดที่
ครับไม่ต้องรออะไรอ่ะไม่ต้องรออะไรนาน ครับ
4 คือเรื่องของสถานที่ประกอบของรถคันนี้ซึ่งอยู่ที่ประเทศไทยที่โรงงานเกตเวย์นะครับเรียกว่าเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจสำหรับสถานที่ผลิตของ
ครับ เกรดเวย์ ครับ
TOYOTA YarisCross คันนี้ครับ
ครับผม
ก็ข้ามมาที่ตัว TOYOTA YarisCross เป็น Premium Luxury นะครับสำหรับประเด็นที่ 5 ที่เราอยากพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของขุมพลังนะครับแล้วก็เรื่องของสมรรถนะรวมถึงเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับ
อืม
คือพี่พีครับรถในกลุ่มนี้เนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่ามีขุมพลังที่หลากหลายให้เลือกนะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น
ถ้าฝั่งจีนก็เป็น
EV
EV
100% ก็มีนะครับเรื่องของไฮบริดก็มีนะครับแล้วก็
ครับ อืม มี e-power ด้วยนะ
e-power ก็มีเครื่องยนต์แท้ๆล้วนๆ ICE ก็มีนะครับแต่รถคันนี้เนี่ยขุมพลังของเขาคือเป็นลูกผสมนะครับเป็นเรื่องของไฮบริด
ICE ก็มี ใช่
ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยขนาด
เครื่องยนต์
1.5 ลิตรนะครับ แรงม้าที่ให้มาเนี่ยคือ 91 แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์นะแล้วก็แรงบิดอยู่ที่
ครับผม
121 นิวตันเมตรนะครับก็กลางๆนะแรงม้าแรงบิดนะครับขณะที่ในส่วนของ
อืม ครับ
ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้พลังออกมาที่
มอเตอร์ไฟฟ้า
80 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่
ครับ
141 นิวตันเมตรนะครับ
อ่า
เมื่อทั้งสองระบบทำงานร่วมกันเนี่ย
ครับ
TOYOTA เขาคิด มีสูตรการคิดนะครับไม่ใช่เอามารวมกันนะครับ
อ่า มันบวกตรงๆไม่ได้
ไม่ได้นะครับก็แรงม้าที่ให้มา
ครับ
111 แรงม้าครับ
ครับ
ส่วนแรงบิดก็ต้องใช้ของ
ตัวมอเตอร์ไฟฟ้า
ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับ141 นิวตันเมตรซึ่งถือว่าขุมพลัง ความแรงแล้วก็เรื่องของแรงม้าแรงบิดขนาดนี้เนี่ย ก็โอเคมากๆ
ไม่ขี้เหร่เลย แล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องความน่าสนใจ Best in Class ของเขาก็คือในเรื่องของอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงพี่นก
ครับผมคือถ้าเป็น EV เนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งนะฮะถ้าเป็น
ครับ
เครื่องยนต์เนี่ยยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่พอเป็น ขุมพลังของไฮบริดเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองมีความน่าสนใจเท่าไหร่ครับตัวนี้
ไฮบริด 26.3 กมต่อลิตรนะครับตาม
Eco Sticker
เรียกว่า Eco Sticker เลยพี่นกและอีกหนึ่งความน่าสนใจของระบบไฮบริดที่มีอยู่ใน
ครับ
ToyotaYaris Cross นะครับก็คือชุดมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเขามีแค่ตัวเดียวแต่ทำหน้าที่โคตรหลากหลายเลย
อ่าฮะ โอ้ ครับ
1. สตาร์ทเครื่องยนต์
อ่า
คันนี้ไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะ
ก็เอาตัวนี้เลยเอามอเตอร์ไฟฟ้าตัวเลย
ครับ ใช่แล้วก็ เป็นตัวปั่นไฟ generator นะครับแล้วก็เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนด้วย
ครับ
แปลกไหม
เรียกว่าตัวเดียว
คุมทุกอย่างใช่แล้วก็ส่วนแบตเตอรี่นะครับเป็นลิเธียมไอออน
ใช้สักคุ้มเลย ครับ อ่าฮะ
ความจุไม่ได้ใหญ่มากตามสไตล์รถไฮบริดนะครับ
ครับ
0.76 กิโลวัตต์อ้าว
ครับผม
นะครับอยู่บริเวณด้านท้ายของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านล่างนะครับ
ด้านล่างก็คือตรงที่เราเปิดมาแล้วมีที่เก็บของเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ
ครับ ใช่ขนาดแบตเตอรี่พี่นกฟุตกว่า ฟุต 45 ใช่ใช่ไม่ใหญ่แล้วก็กว้างแค่30เซนเอง
ไม่ใหญ่นะ อ่าฮะ
นิดเดียว
ครับผมก็ขนาดประมาณเท่านี้นะครับน้ำหนักก็ไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับ
ใช่ใช่ครับ นอกจากนี้ครับยังมีโหมดขับขี่ไม่เลือกถึง3โหมด
อ่าฮะ
ตามสไตล์ของ TOYOTA นะ Eco Normal แล้วก็
ครับ
Sport
สปอร์ตนะครับ
ปรับได้ที่สวิตช์มัลติฟังก์ชันพวงมาลัย
ครับผมแล้วก็ทางด้านปุ่มด้านขวาของ
แดชบอร์ด
แดชบอร์ดเนี่ยจะมีปุ่ม EV Mode อยู่ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้
แปลว่าขับ EV โหมดล้วนๆได้พี่นก
ได้ครับแสดงว่าได้นะแสดงว่าได้แต่ว่าคงได้สักระยะหนึ่งเพราะว่าแบตเตอรี่เขาเล็กแค่นั้นนะครับ
ขึ้น EV ถูกปะ ระยะทางแบตมันเล็ก นั่นแหละครับ
น่าจะไม่กี่กิโลเมตรนะครับก็จะต้องมาใช้เครื่องยนต์นะครับใช้ระบบไฮบริดนะครับนั่นแหละคือ
ครับ
5 จุดที่เราพูดถึงนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
และทั้งหมดนี้คือ 5 จุดเด่นที่เรานำมาพูดถึงนะครับในส่วนของ
ครับ
ToyotaYaris Cross คันนี้นะครับ
ครับ
มีอะไรเสริมไหมพี่ทอย
จุดเด่นอีกหนึ่งเรื่องที่เราอาจจะพูดน้อยหน่อยก็คือในเรื่องของมิติตัวรถ
อ่าฮะ
Dimension นะครับสำหรับ
ครับ
Yaris Cross เนี่ย ground clearance เขาเนี่ยถือว่า best in class จริงๆก็คือความสูงจากพื้น ของตัวรถเนี่ยนะครับ
ครับผม
เยอะที่สุดในกลุ่มนี้เลย
ครับผม21 เซน 210 มิลลิเมตรนะครับถือว่าสูงมาก
โอ้ ก็เหมาะสมกับรถสไตล์ crossover
ครับผมลุยน้ำลุยโคลนลุยฝนได้ประมาณหนึ่งนะ
สมบัติได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ความยาวก็เป็น best in class อีกครับ
ครับผม
4 เมตร 3อ่ะ
ก็ถือว่ายาวมาก
มากกว่าคู่แข่งค่อนข้างเยอะ
ครับผม
ที่บอกว่าถ้าจะไปขี่ CSUV ได้เลยในบางรุ่นน่ะ
ก็ บางรุ่นนะไปแตะได้เลยนะครับเรียกว่ามีความยาวพอสมควรเลยนะครับแต่ความกว้างกับความ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ สูง
สูงของตัวรถเลยนะไม่ได้
ตัวรถ ครับไม่หนีกันมากไม่หนีคู่แข่งมากนะครับ
หนีกันมาก นะครับแต่ว่า ground clearance สูงกว่านะก็คือมีจุด2จุดเด่นก็คือเรื่องของ
ใช่
ground clearance กับเรื่องของความยาวนะครับผมครับผมครับก็นี่คือภาพรวมของ
ครับ
ToyotaYaris Cross นะครับที่เรานำเสนอในพื้นที่ตรงนี้นะครับแต่ในวันนี้ที่เรามาเจอรถคันนี้เนี่ยราคายังไม่ออกนะครับราคาจะเปิดเผยอย่างเป็นทางการวันที่
ครับ
5 ตุลาคมนี้ครับซึ่งราคาทั้งหมดเนี่ยของทั้ง
ครับผม
3 รุ่นจะเป็นเท่าไหร่เราจะขึ้นที่ฝากระโปรงขึ้นตามนี้เลยนะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ครับทั้ง 3 รุ่น
ครับ
ราคาน่าสนใจหรือไม่แล้วก็ ยอดขายของเขาจะเป็นยังไงนะครับ พื้นที่ตรงนี้เราฝากเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ครับ วันนี้ผมและคุณพีจาก Car Alternative ขอฝากเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ